เกลอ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 ก็คือเพื่อนกัน มาแล้วมาเล่นกัน สนุกทุกวันเพื่อนกันเพื่อนเกลอป๋องแปงพี่เบิ้มตัวใหญ่ หัวใจสดใสตัวแทนสีแดง แป๋วแหววสาวน้อยแสนหวาน หัวใจเบิกบานตัวแทนสีฟ้า ตรงตรงหนุ่มน้อยแสนโซนรักเพื่อนทุกคนตัวแทนสีเขียว พวกเรามีใจกลมเกลียว พวกเรามีใจกลมเกลียวผูกพันแน่นเหนียวสามเกลอเพื่อนกัน
วันนี้เสนอตอน ลูกบอลปริศนา ณสนามเด็กเล่นของวันที่ท้องฟ้าแสนสดใส ในช่วงพักกลางวัน ป๋องแปง แป๋วแหวว ตงตง และเพื่อนๆ ก็พากันมาเล่นสนุกที่สนามเด็กเล่น แป๋วแหววและตงตง ชวนเพื่อนๆเล่นวิ่งไล่จับกัน ทุกคนตกลงเล่น ยกเว้นป๋องแปงที่แยกตัวออกไปเล่นลูกบอลเพียงลำพัง
วิ่งไล่จับอย่างนั้นเหรอ ไม่เอาหรอก ฉันไปเล่นลูกบอลสีแดงของฉันดีกว่า
จากนั้นป๋องแปงก็เดินแยกออกไป ส่วนคนอื่นๆ ก็พากันวิ่งเล่นไล่จับกันอย่างสนุกสนาน ลูกบอลสีแดงสดใสลูกนี้ เป็นของรางวัลที่ป๋องแปงได้รับมาจากการประกวดระบายสีในวันพ่อ ป๋องแปงจึงทั้งภาคภูมิใจและหวงลูกบอลลูกนี้มาก จนไม่ยอมแบ่งให้เพื่อนๆเล่นด้วย
ลูกบอลสีแดงของฉัน เรามาเล่นสนุกด้วยกันนะ
แป๋วแหววกับตงตงบังเอิญเดินมาเจอป๋องแปงที่กำลังเล่นสนุกอยู่กับลูกบอลสีแดง จึงเดินเข้าไปทักทายและชวนป๋องแปงมาเล่นด้วยกัน
เอ๊ะ นั่นป๋องแปงนี่นา
ใช่ใช่ เราลองชวนป๋องแปงมาเล่นด้วยกันดีไหม
ดีจ้า
แป๋วแหววและตงตงพากันเดินเข้ามาหาป๋องแปง แต่เมื่อป๋องแปงเห็นเพื่อนๆเดินเข้ามาหา กลับทำท่าทางแปลกๆและรีบเอาลูกบอลซ่อนไว้ที่ด้านหลัง
ทำอะไรอยู่เหรอป๋องแปง
แล้วนั่นป๋องแปงซ่อนอะไรไว้ข้างหลังเหรอ
เปล่า ไม่มีอะไร
ตรงตรงพยายามชะเง้อมองซ้ายขวา ป๋องแปงก็เอี้ยวตัวหลบ แต่สุดท้ายแป๋วแหววก็เป็นคนเห็นจนได้
ว้าว ลูกบอลสีแดงสวยจัง ไหนไหน ลูกบอลลูกบอลมาเล่นกันมาเล่นกัน
ป๋องแปงส่ายหน้าปฏิเสธแล้ววิ่งหนีเพื่อนๆไป ป๋องแปงหนีเพื่อนๆมานั่งเล่นลูกบอลสีแดงสดใสอยู่ที่ข้างๆเสาชิงช้าเพียงลำพัง หลังจากที่ป๋องแปงไปเล่นลูกบอลอยู่คนเดียว สักพักก็รู้สึกว่าไม่สนุกเอาซะเลย
เฮ้ย เล่นคนเดียวแบบนี้ไม่เห็นสนุกเลย
ป๋องแปงหันไปมองทางตรงๆและแป๋วแหววที่กำลังเล่นตัวต่อไม้อย่างสนุกสนาน
เย่เย่ทำได้แล้ว เยี่ยมไปเลย เก่งมากจะต้อง
ตองตองแป๋วแหววมาเล่นลูกบอลด้วยกันไหม เราเล่นอยู่คนเดียวไม่สนุกเลย
แป๋วแหววและตรงตรงหันมามองป๋องแปงแล้วยิ้มให้ พร้อมทั้งลุกขึ้นมาหาป๋องแปง
ได้สิจ้าป๋องแปง เย่เย่เย่เล่นลูกบอลเล่นลูกบอลไปเล่นลูกบอลกันเถอะ
และแล้วทั้งสามเกลอก็มาร่วมวงกันเล่นลูกบอลด้วยกันอย่างสนุกสนาน ป๋องแปงโยนลูกบอลให้แป๋วแหวว แป๋วแหววโยนส่งต่อให้ตรงตรง ตรงตรงโยนคืนกลับไปที่ป๋องแปง ทั้งสามโยนบอลส่งสลับกันไปมา พร้อมทั้งหัวเราะร่าอย่างสนุกสนาน เห็นไหมคะน้องๆว่าการรู้จักแบ่งปันนั้น นอกจากจะทำให้คนรอบข้างมีความสุขแล้ว ตัวเราเองก็มีความสุขไม่แพ้กันเลยล่ะค่ะ